ไม่รู้เป็นคำชมหรือคำยังไงนะ โอเคเตรียมตัวเนาะ
คุณพ่อโป๊ก
สามสองหนึ่ง
เบอร์เกอร์ได้ยังลิน
<laughs> ยังยังไม่ได้ไปเลยพี่
พูดถึงเบอร์เกอร์สมัยก่อนอร่อยนะ
อ่ะ อ่ะคุณอาผมเปิด
แบบที่ใส่ผัก
โอ้ย
หัวให้รอก่อนนะ
ชอบชอบตอนเขามีผักให้อ่ะ
มันไม่แตกคุณอา
ไม่ได้สักตัว
อ่ะคุณอาเปิดให้ละ
โอ้โหตอบไกลจังวะ
แต่ตอนเขามีผักให้ผมไม่ซื้อเบอร์เกอร์นะผมซื้อฟุตลองชีสแล้วไปเอาผักใส่เขาอะ
ยังเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง อ้าวไปแล้วเหรอโอเคออกแล้วออกแล้วมาเลยมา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 
มีคนออกไปแล้ว
เก็บคีย์ครับ
คุณคุณฟิวเอากลับไปฝั่งตัวเองก็ได้ ผมมีโดรนเหมือนกัน
เหลืองกลางขอครับ
ม่วงซ้ายขอครับ
อุ้ย sniper
สไนขวายิงไปเลย
สไนขวานะครับ
ยิงให้หน่อย แม่งเล็งผมคนแรกเลย
เหลืองกลางขอครับ แน่นซ้ายครับ ดาเมดาเม
ออกมาแล้วครับ
แตกหนึ่ง
คน
แดงซ้ายขอแดงขวาขอครับ โอเค
เก็บให้ได้
ซ้ายขวาซ้ายขอครับ งงซ้ายงงขวาแล้วกู
อืม ม่วงขวาขอครับ
อาร์ พี จี ซ้าย
โอเคโอเคโอเค เอาไปเก็บไปเก็บ
มีขวาเกิด
แน่นขวาครับ
โอ้ยมันโยนระเบิดมาว่ะ ลงแม่งกลางวงพอดีเลยอย่างเหี้ย
<laughs> อย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่นขวาจ้าแน่นขวาจ้า แตกเอ้ยเอ้ย โดนขอบ แตก
เออได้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 
โอ้ยทันว่ะ สุดยอด
ใจวิวเลยผม
เหลืองกลางขอ
โอ้ยแสง
แดงซ้ายขอครับ
โหเมื่อกี้
อาร์พีจี
ไปไป
คุณต้องเห็น
ซ้าย
ไปเก็บ
ต้องเห็น reflex ผมเมื่อกี้
ไปเก็บไปเก็บ
มีเหลืองซ้ายขอครับ
ม่วงขวาขอ
ทันไหมวะ
ไม่เห็น ม่วงขวาขอครับ
เหลืองซ้ายขอครับ
ต่อไป
ยังยิงอยู่
แน่นซ้ายครับ ตัวสุดท้ายครับ มันยิงพร้อมกับคุณอาร์ม
คุณไม่ทันไม่ทันไม่ทันวะ
ได้
โอ้ยเคทันด้วย
ใครอ่ะคุณอาร์มสุดยอดว่ะ
ยังไม่ได้คลิกเล็ง
สไนขวา
อาร์พีจี
เลยเมื่อกี้
สไนขวาขึ้นครับสไนขวาขึ้นครับ
ซ้าย
ยิงมอนม่วงที ทันไหมคุณซัน
อ้าว
ซันรัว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 โอ้ยทัน
สไนขวานะจ้า เติ้ลเติ้ลมาแล้วนะ
โอ้แม่งทำไมไม่เป็นกูด้วยโอ้โห
เอ้า
คนอื่นมีตั้งเยอะ
คามอนคามอน
ลิดใช้
เฮ้ยออกกลาง โอมเตรียมตัว
ไปไป
ม่วงหนึ่งตัวจ้ะ
เคลียร์ให้ครับ
ม่วงเก็บไว้ก่อนได้ปะเก็บไปยัง
สวยเยอะเรียบร้อย
เอาเวนยิงไปละ
ผมยิงตายไปแล้วคุณนามเปลี่ยน specialize รอเลย
เช่น
อืม
เนี่ยมันได้นะ ขนาดนิ่งแล้ว
เราต้องไปดูคลิปกันอีกบ่อยๆยืน
น่าจะโดน ตอนไหม
เป็นตัว
รอยืนรอให้ให้คุณซันอ่ะ
เฮ้ย
คุณซัน
ป้อมป้อมเป็นบัก เลย
ว้าว
ไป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 เข้าเข้าเข้าหมอปูเช
ไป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 
ได้อยู่ได้
มก่อนหมอ
ได้อยู่ได้อยู่
โล่กลางโล่กลางโล่กลาง
เอ้ยผมโดนดันผมโดนดัน
ออกครับออกออกออก
โอ้ยไม่ทัน
หมอหมอต้องปูเชมอ่ะ
เมื่อกี้ใครขวางวะ
วางไฮที วางไฮที
โอเวอร์ชาร์จโอเวอร์ชาร์จเลยนะ
เดี๋ยวแทง เดี๋ยวแทงหยุดบอสให้ด้วยนะ
ใครก็ได้ใส่ไอ้เร็วนัดที่นี่
หมอขอหมอซ้ายขอ
แทงหยุดบอส
ไปครับ
ไม่ทัน
ยังไม่ได้ฮิว
บอสอีกนิดนึง
โอ้ ชิบหายละไฮผมบักว่ะชิบหายละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกมดี
รอเสียง
ไฮผมบัก
เต็มตัวเต็มตัว
อ่ะปูเชมเข้าเข้าเข้า
ไปไปไป โอ้โหมีคนตายแล้ว
คุณน้ำล้มวางไฮด้วย
วาง
ออก
หมอ
ใครที่ครับวางใครที่ครับ
ออกครับ
overcharge overcharge ไปยัง
ออกเลยออกเลย
ออกครับออกออก
ไม่รอดอีกแล้ว
หมอ overcharge ไปแล้วใช่ปะ
ยังยังยัง
เดี๋ยวยิงยิงขัดบอสอะ
คุณฟอร์ดบอก overcharge คือรู้รู้รู้เลยอ่ะต้องให้ให้รู้เลยว่าต้องต้อง overcharge จะไม่สั่ง
เรียบร้อยครับหยุดให้แล้ว
อุ้ย
ยิงบอสไปครับยิงบอสไปยิงบอสไปครับเคลียร์มอนเสร็จยิงบอสครับ โอเค วางให้ครับ
ไปครับ
โอเค อีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ใช่ครับ
รอบนี้เอาให้ได้
พี่พอร์ตฟูลเชมก่อนเลยฮะ
เข้าครับ
ไปไป
อือหือ
เข้าครับรีบเข้าครับ
เดี๋ยววางให้คุณอาร์มนะ ออกครับ
ออกเลยออกเลยใครขวางวะ
ผมติดช็อตเมื่อกี้
โอ้โห มีคนขวาง ไป
โอเค stage สี่แล้ว ปกติครับ
โอ้ยเอ้า
อ้าวไม่วิ่งออกมากันเหรอ
อ๋อไอ้
ใครชุบพี่พี่อาร์มได้บ้างวะกูมีหัวใจไหมเนี่ย ไม่มีหัวใจนี่หว่า
ได้ไหม
เอ่อ
เดี๋ยวยิงยิงบอสไปเลย
ไม่วิ่งออกมาเหรอครับ
มันมีมอนอยู่ข้างหน้าครับผมวิ่งไปไม่ได้
โอเค
สเปรย์ขวาครับ
อ่ะเดี๋ยวเคลียร์แน่นนะเดี๋ยวเล่นต่อเล่นต่อ
อุ๊ย
เคลียร์เลยครับเคลียร์ไปเลย
เคลียร์แน่นเอากุญแจครับแทงดูโบสบอสเป็นหลักแน่นอยู่ขวาครับตอนนี้
นั่นอยู่ขวา
หลังคอนเทนเนอร์ครับ
มีใครขาดได้ไหม
อันนี้ต้องอยู่ตำแหน่งไหนอะเนี่ยลืมวะเนี่ย
อ้าวอยู่ซ้ายกับผมดิ
ยืนตำแหน่งเดิมครับยืนตำแหน่งเดิม
บอสติครับคุณทัน
กระสุนแดงครับ
คุณอย่าลืมดิ
อ้วนก่อแตกครับ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายครับผม
แน่นขวาครับแน่นขวาเขียนแน่นขวาต่อ
ด้านขวาอ๋อ
ตะเบขวาเทไปข้างหน้าครับฆ่าแน่นให้ตายครับ
กุญแจได้ยัง
อยู่ที่แน่นครับแน่นยังไม่แตกครับ
อยู่ที่แน่นนั่นยังไม่แตก อ๋อ
ใช่ผมยิง
โอเคผมก็สงสัย
โอเค
ซ้าย
โอเคครับ
แน่น
ซ้ายซ้าย
นั่นแหละครับ
แน่นขวาแตกเชิญไปเอาเลยครับคุณ อ่ะกลับตำแหน่งเดิมครับแทงหยุดบอสไว้
อ๋อ อัดหน่อย
หมอ
อยู่แล้วฮะ
หมอ
เอ่อมีคนล้ม
กุญแจตกครับอยู่กับผมกุญแจอยู่กับผม
ขอโทษขอโทษนะขอโทษผม พี่ฟิวพี่ฟิวช่วยด้วย
ครับผมเรียบร้อยครับ
บอสอยู่ตรงนี้นี่หว่า
อ่ะ
บอสมองผม
หาคนขาดด้วย
อาร์ พีจียิง
ผมเคลียร์พวกลูกน้อง
ยิงแดงไป อาร์ พีจียิงแดงไป
หมอหมอหมอซ้ายขอครับหมอซ้ายขอ
ขอโทษ
สไนขวาขอ
ตายครับ กูจะตายครับตายครับ
โอ้ยกูแจดรอป
คุณซันคุณซันมาเก็บกุญแจคุณซันมาเก็บกุญแจ
ไปก็ได้เก็บที่
เจเจอยู่ตรงกลาง
โอ้ยแม่ง
อยู่ตรงปืนนะครับ
คุณซันมาเก็บกุญแจที่ storage ครับ
โอ้ยโอ้ยแม่งโอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เก็บไม่ได้ครับ
เก็บกุญแจยังอ่ะเก็บกุญแจยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเอามันต้องชุบก่อนไม่เป็นไรไปต่อไปต่อไปต่อตาม step
ผมเคลียร์โอ้โห
อ่า
เดี๋ยวครับเอาไว้
ยืนไว้ยืนไว้คุณซันยืนไว้หมอหมอฮิวคุณซันรอไว้เดี๋ยวเรายิงแน่นตอนต่อไปนะครับ
เอาพีจีต้องหยิบมายิงเป้าไหมครับนะ
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลย
คุณซันดูบอสสิ
คุณซันคุณซันหยุดบอส
ตัดไม่ได้มันอยู่หลังไอ้นี่
บายบาย
โอเคอ่าแน่นซ้ายคุณอาร์มเตรียมตัว
บัฟผมจะหมดอ่ะหมดไปแล้ว
โอเคผมเปิดให้ก่อน
โอ้ย
มันไปอยู่หลังนั่นอ่ะผมไปนะผมไปอยู่กับบอสนะผมติดบอสนะ
ใครก็ได้อยู่กับบอสหน่อยขัดขัดเลยขัด
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ไม่แตก ไม่เป็นไรไปต่อเอาจบเลย
ป้อมป้อมเขียวครับ
คุณฟอร์ดครับ ดูเพื่อนเตือนเพื่อนด้วย
อ๋อบอสมองฉันซะแล้ว
คุณ คุณซันไปเอากุญแจหน้าซ้าย
หายหมดนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูดูสเปซทีครับ
เออสเปรย์สเปรย์สเปรย์ขวาสเปรย์ซ้ายสเปรย์ซ้าย
สเปซซ้ายครับ
<laughs>
อุ้ย
จะไปทางไหนไปได้หรือเปล่า
หลง
บอสมองผม
เอ้ยบอสค้างว่ะเอาวะ
บอสค้างเออคอนบอสอยู่นี่เลย
บอสมองผม ผมยิงไฟใส่มันตอน
เอาดีดีดี ให้มันยืนนิ่งไปเลย
สไน
มันกลางชักอะไรไม่รู้ผมยิงไฟใส่ไปเลยอะ
เอาเอามันมันจะเดินยังมันมันเดินแล้วโอ้ย
แต่ละ
เหลืองขวาขอครับ
ผมยิงบอลไม่ตายว่ะ
ไปช่วยผมไปช่วย
ขัดบอสขัดบอส
อ้าวไม่มีหัวใจนี่หว่า
ตัดเรียบร้อย
แน่น
ใช่
เออ
ขวาคุณน้ำ
ไม่ใช่
ใครใครก็ได้หัวใจพี่เอา
ไม่มีไม่มีซ้ายซ้ายไม่มีทางซ้ายไม่มีใครมีหัวใจแล้วฮะ
มีมีมีพี่ฟิวอ่ะพี่ฟิวคนเดียว
เอ
มีคุณฟิวอ่ะ
เคเคเคได้ได้แน่นขวาก่อน
มี
กุญแจ drop ในศพมันอะถ้างั้นอะ
พี่หมูมีป่ะพี่หมู
คุณอาร์มจัดต่อ
ผมล้มไปอยู่
ใช่พี่หมูของพี่หมูมีแล้ว
เอาเอาเลย โอเคโอเคโอเคผมไปเอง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 
ไม่มีมีมีหัวใจอยู่สองคนมีเติ้ลคุณเติ้ลกับคุณฟิว
ใช่ของพี่โดนใช้ไปแล้วพี่ ใช่ของพี่ของพี่ใช้ไปแล้ว
ผมรอผมไปโยนให้ไหม
มามามาสไนของฉันลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ไม่ใช่เวลามานอนตรงนี้อ้าวแต่แน่นหมดแล้วคุณอาร์มอด
แน่นหมดแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ยิง
มีมีอยู่แน่นอยู่กลาง
เนี่ย
ป่าป่าหมายถึงแน่นที่ต้องโดดลงมา
กลางเนี่ยผม
เออ
ไป ไปเก็บไปเก็บ
ซันคุณซันไปคุณซันไป ยิงหัวบอสทักทีที่ หมันไส้หมันไส้หมันไส้
วัด
หมันไส้จริงเลยกลับตำแหน่งเด้อ
สไนครับสไนขวา
อ่ะคุณซัน
ลวงครับ
บอสคุกเข่าแกคุณซันคุณซัน เหมือนแรมคุณเต็มเลยนะคุณซัน
น่าได้ครับ
พี่มีเกาะไหมอะ โหยิงหัวแม่นนี้
โหคุณอาร์มโหเอ้ย
<laughs> ยิงหัวแม่น
เอาล่อแม่มเลยครับ
โอเคไปไปเตรียมเข้ากลาง
ไม่ต้องอ่าเข้ากลางแล้วก็ฆ่ามันเลยครับ เล่นน้องเลยครับ
อุ้ย พอกูเก็บไฮปุ๊บมึงช็อตเลย
ให้ฆ่าได้
ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวคุณอาร์มต้องมาใช้นี่นะเพราะว่าผมจะตายตรงนี้คุณอาร์มต้องมาชุบผม
ไม่ผมผมมันตายก่อน
อ้าว <laughs> โอ้สภาพการแตกหน้าประตู
อ่ะรถรถ
อ้าวทำไมคุณฟิว
ผมให้คุณอาร์มใช้หนี้ให้กับผมเพราะผมให้ใจคุณอาร์มไปแล้ว
เฮ้ยร้ายนักนะ
อ่ะ ไหนไหนบอกรักผมผมก็จะ คืนหัวใจคุณกลับไป
คุณหิ้วอะไรมาเนี่ยคุณหิ้ว
แอดมาจากไหนครับเนี่ย
อ้ายตื่นแล้ว
เอ่อกระสุนแดงอยู่ในปืนนะครับยิงที่ปืนนะ
เอาเหรออยู่ในปืนเหรอ
เยี่ยม เนี่ย
มันมีลูกเดียว
เอา
สวย
มันยิงข้างๆก็ได้
ไม่สวยวันนี้มั่วมาก
มั่วแต่ก็ผ่าน
ผมผมชอบตอนท้ายทุกคนโหลดกันหมดเลยเบลอแล้วกูต้องทำอะไรวะแท้งต้องหยุดไหมกุญแจอยู่ที่ไกล แล้วบอกมอนยิงมอนซ้ายครับทุกคนยิงได้ตัวหนึ่งแล้ววิ่งหายไปเหลือผมอยู่คนเดียว
ผมได้ก่อแท้งมา
แล้ว แล้วคุณเติ้ลถามคุณฟิวทำไมไม่วิ่งมา เห็นมอนไหมครับ ผมวิ่งไปไม่ได้
แต่ก็ถือแต่ก็ถือว่าไวนะ สำหรับ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม